สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoFun Thailand อีกครั้งนะครับ แน่นอนครับในวันนี้มาพบกับมีนอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Aprilia RS หกหกศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตนะครับ มีออปชั่นจัดเต็มในเทคโนโลยีจัดเต็มที่สุดใน segment นี้นะตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าความพิเศษของเจ้า RS หกหกศูนย์ นะครับในวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง ตามเราไปเลยครับ
สำหรับ Aprilia RS หกหกศูนย์ มันคือรถสปอร์ตไบค์พิกัดกลางจากค่ายอิตาลีอย่าง Aprilia ตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมและคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์เป็นหลัก โดดเด่นมาด้วย fairing ด้านหน้าแบบ สอง ชั้นที่ช่วยให้ตัวรถสามารถรับลมเข้าและระบายลมร้อนออกจากเครื่องยนต์ได้อย่างรวดเร็ว มันจึงไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมรรถนะอีกด้วย ในด้านของชุดไฟด้านหน้านั้นตัวรถให้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบอัตโนมัติที่สามารถเปิดปิดได้เองตามแสงรอบข้าง ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ พร้อมด้วยหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อเข้าใช้งานระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง ระบบรับสายโทรศัพท์ หรือการแสดงสถานะการทำงานของตัวรถได้อย่างละเอียด ในด้านของเทคโนโลยีนั้นมาพร้อมเทคโนโลยีจาก Aprilia มากมาย แม้กระทั่งระบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนที่ชาญฉลาด เพราะส่วนมากแล้ว ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนที่ใช้วัดและตรวจสอบการทำงานของตัวรถแบบรอบทิศทางนี้ เราจะเห็นกันได้ในรถระดับซูเปอร์สปอร์ตไบค์ที่มีราคาเกิน หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปแทบทั้งสิ้น เช่นเดียวกันนอกจากนี้มันยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง ห้า โหมดให้คุณได้เลือกใช้ โดย สาม โหมดสำหรับการใช้งานบนถนนทั่วไป และอีก สอง โหมดสำหรับการใช้งานภายในสนามแข่งขัน ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ยังสามารถปรับตั้งค่า Traction Control ได้ถึง แปด ระดับ Power สาม ระดับ Engine Brake สาม ระดับ เอ บี เอส สาม ระดับ และนอกจากนี้มันยังมี Cruise Control และ Wheelie Control มาให้ใช้อีกด้วยสำหรับ Aprilia RS หกหกศูนย์ คันนี้มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง จุดระเบิดแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา โดยทาง Aprilia ได้บอกว่ามันคือเครื่องยนต์ วี โฟร์ แต่ถูกหั่นครึ่งออกเท่านั้น ซึ่งทำให้ตัวรถมาพร้อมขุมพลังขนาด ร้อย แรงม้าที่ หมื่นห้าพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิด หกสิบหก นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาต่อกันในส่วนของระบบกันสะเทือนและระบบเบรก มาพร้อมระบบโช้คอัพด้านหน้าแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรจากคายาบาพร้อมโมโนโช้คที่ด้านหลัง ซึ่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถปรับตั้งค่าได้อย่างเต็มระบบ ต่อมาในส่วนของระบบเบรกมาพร้อมจานดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่ด้านหน้า พร้อมคาลิปเปอร์เบรกแบบ สี่ ลูกสูบจาก Brembo ส่วนด้านหลังมาพร้อมจานดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เบรกแบบ สอง ลูกสูบจาก Brembo เช่นเดียวกัน ในส่วนของการขับขี่นั้นเราบอกได้เลยว่าเป็นรถที่มีทั้งขุมพลังงานดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร และการบังคับเลี้ยวภายในเมืองที่คล่องตัว รวมไปจนถึงท่าทางการขับขี่ที่เราไม่ต้องหมอบก้มต่ำจนเกินไปแบบรถสปอร์ต replica นั่นจึงทำให้การขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นไปได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการมุดการเปิดคันเร่งแซงจนไปถึงการเบรก แถมช่วงล่างที่เซ็ตค่ามาจากโรงงานนั้นก็มั่นใจได้ในทุกโค้งทุกย่านความเร็ว ซึ่งเอาจริงๆ Aprilia RS หกหกศูนย์ คันนี้มันเปรียบเสมือนรถแข่งในสนาม ที่วิ่งใช้งานบนถนนได้แบบสบายๆ ก็ไม่ผิดเท่าไหร่หากจะพูดแบบนี้ แต่ด้วยราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้น เมื่อเทียบกับตัวเลือกจากค่ายญี่ปุ่นในพิกัดเดียวกันแล้ว แน่นอนว่า Aprilia RS หกหกศูนย์ คันนี้ดูจะมีราคาที่สูงเอาเรื่องเลยเหมือนกัน แต่ต้องอย่าลืมว่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่ให้มาบนตัวรถคันนี้ เพียงแค่คุณเปลี่ยนท่อใบเดียวมันก็พร้อมลงแข่งในสนามแข่งขันได้ในทันที ซึ่งแน่นอนเรามองว่า Aprilia RS หกหกศูนย์ เหมาะกับผู้ที่หลงรักในรถสปอร์ตไบค์สมรรถนะสูง แต่จะให้ขี่ตัวพันซีซีใช้งานภายในเมืองก็ดูจะใหญ่และแรงไปสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเราเลยมองว่า Aprilia RS หกหกศูนย์ น่าจะเป็นตัวเลือกให้กับคนกลุ่มนี้มากกว่า แถมเรากล้ารับประกันได้เลยว่าบนท้องถนนนั้นรถของคุณจะโดดเด่นและไม่ซ้ำกับใครง่ายๆอย่างแน่นอน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความพิเศษของเจ้า Aprilia RS หกหกศูนย์ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณกันนะครับที่ติดตามรับชมกัน และสุดท้ายนี้นะครับเช่นเคยครับฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง AutoFun Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ดับเบิลยู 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 ดอท AutoFun ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Channel AutoFun Thailand แล้วก็ YouTube Channel AutoFun Thailand เช่นเดียวกัน ส่วนเทปหน้านะครับมีจะไปรถคันไหนมาให้เพื่อนๆชมนะตามไปชมกันได้เลยครับ